รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพรศรีศักดินันท์
เตือนภัยเรื่องของยาอีโฉมใหม่นะคะรูปแบบอาร์ตทอยอันตรายถึงชีวิตค่ะซึ่งเรื่องนี้กรมการแพทย์ก็ได้เตือนนะคะว่ายาอีโฉมใหม่จะมีลักษณะเป็นเม็ดรูปอาร์ตทอยระบาดในสถานบันเทิงภาคเหนือค่ะยาเสพติดชนิดนี้จะมีลักษณะไม่เหมือนยาทั่วไปนะคะจะมีลักษณะรูปเหมือนของเล่นนะคะเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายก็จะออกฤทธิ์ภายใน 45 นาทีนาน 6-8 ชั่วโมงจะกระตุ้นประสาทระยะสั้นๆจากนั้นจะหลอนประสาทอย่างรุนแรงค่ะผู้เสพจะมีอาการร้อนเหงื่อออกมากหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงการได้ยินและการมองเห็นนั้นผิดไปจากเดิมควบคุมอารมณ์ไม่ได้เป็นสาเหตุของการถูกคุกคามทางเพศนะคะหากเสพพร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ระบบหัวใจล้มเหลวถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะหากประชาชนพบคนในครอบครัวมีพฤติกรรมเสี่ยงต้องพูดคุยด้วยเหตุผลนะคะโดยไม่ใช้ความรุนแรงและขอรับคำปรึกษาจากสายด่วนบำบัดยาเสพติดได้ที่ 1165 ค่ะ